สวัสดีค่ะ ฝนนะคะ คลิปนี้ฝนถ่ายขึ้นเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจถึงสรรพคุณของน้ำมันมะพร้าวง่ายขึ้น ก็คือ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยตอนนี้ฝนใช้อยู่ ฝนก็เพิ่งเปลี่ยนมาใช้ได้สักประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2เดือนประมาณนั้นนะคะ ฝนใช้ตัวนี้อยู่แล้วก็เป็น สินค้า homemade จากเกาะพะงันนะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 100% ก็ฝนใช้อยู่มา มันเริ่มต้นจากการที่ว่าฝนกลับบ้านแล้วนะฝนเนี่ยทำเจ้าตัวนี้อยู่เจ้าน้ำมันมะพร้าวเนี่ย แล้วฝนกลับบ้านไปแล้วนะทักว่าผมฝนเนี่ยมันแห้งเสียฟูกรอบทุกอย่างที่มันแบบว่าไม่น่ามองอะค่ะ มันเสียแล้วทีนี้น้าก็บอกว่าเอ้ย ไอเมื่อก่อนอะผมน้าก็เสียเหมือนกัน แล้วพอน้าทำน้ำมันมะพร้าวเนี่ยน้าเอาที่มันติดเศษผ้าที่น้ากรองอะค่ะ มาชโลมผมแล้วผมน้าเนี่ยมันดำแล้วเงางามขึ้นน้าก็เลยแนะนำให้ฝนใช้ดู แล้วฝนก็เลยลองใช้ก็เอามาชโลม ทุกวันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ผมที่ว่ามันช่วงปลายที่มันแตกๆอะค่ะ ช่วงปลายที่มันแตกเนี้ยมันดีขึ้น แล้วฝนก็เลยรู้สึกว่า มันดีขึ้นจริงๆอะค่ะ ก็เลยบอกนะว่าฝนขอขวดนึงได้ไหมขอนะก่อน แล้วก็ลองเอาไปทำทรีทเมนต์หมักผมดู แล้วก็ไปศึกษาในอินเทอร์เน็ต ดู มันบอกว่า สามารถหมักผมได้ ใช้แทนทรีทเมนต์แล้วก็สามารถรับประทานได้ด้วย ซึ่งฝนยังไม่ได้ลองรับประทานดู ก็ ลองดูว่าอีกสักพักหนึ่งนะคะฝน มันค่อนข้างที่จะกินยาก เพราะว่ามันเป็นน้ำมัน แต่ว่าถ้ากินแล้วมันดีต่อสุขภาพมาก ซึ่งตอนนี้ฝนน้ำหนักขึ้น ฝนก็ว่าจะลองกินดู ถ้ายังไงถ้าฝนลองกินดู แล้วมันมีประโยชน์ยังไงเนี่ย มันผลดีผลเสียมันเกิดขึ้นยังไงเนี่ย เดี๋ยวฝนจะมารีวิวให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เห็นว่าฝนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มอ้วนขึ้นแล้ว แต่ว่ายังไม่กล้ารับประทาน ไม่ใช่ว่ากลัวถึงอันตรายนะคะ แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะรับประทานยาก แต่สำหรับใครที่รับประทานได้ ฝนอยากให้ลองค่ะ มันดีจริงๆ ก็ฝนศึกษามาหลายๆเว็บไซต์นะคะ ศึกษามาจากผลงานวิจัยจาก YouTube จากแหล่งที่ข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนที่รับประทานจริงๆ คนที่อยู่ที่เกาะ พะงันนะคะ ตอนนี้ฝนตัวนี้ฝนเอามาจากเกาะพะงันนะคะ ก็ ทุกคนบอกว่ามันดี มันไม่มีผลเสีย มันอยู่มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย แล้ว กลับมาถึงเรื่องฝนนะ กลับมาถึงเรื่องผมที่ฝนใช้อยู่ ก็ ฝนเอามาหมักผม สูตรที่ฝนใช้ก็คือสูตรไข่แดง น้ำมันมะพร้าว แล้วก็ ฝนจะผสมน้ำผึ้งลงไปด้วย ก็วิธีทำก็เหมือนกันหมักทรีทเมนต์ทั่วไปนะคะ ก็คือว่า ชโลมผมกับน้ำอุ่น แล้วก็หมักกับตัวที่เราผสมไว้ เอามาหมักผมทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงนึงก็ได้นะคะ หมักทิ้งไว้ แล้วจากนั้นก็ ไปสระออกด้วยแชมพูแล้วก็ ครีมนวดตามปกตินะคะ หลังจากที่สระแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมัน cover มาก ก็ฝนถือน้ำมันมะพร้าวเข้าไปด้วย หลังจากที่ทำสูตรหมักเสร็จแล้วก็ถือเข้าไปในห้องน้ำด้วย ก็เมื่อก่อนเนี่ยฝนเป็นคนผิวแห้ง เมื่อก่อนฝนอยู่ภาคเหนือค่ะ เป็นคนผิวแห้ง แล้วพอเจอหน้าหนาวปุ๊บผิวมันจะแห้งมาก ฝนก็เลย ต้องใช้ oil เป็นประจำ แต่หลังจากที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับสรรพคุณน้ำมันมะพร้าวอย่างที่บอกว่ามัน cover ได้ทุกอย่างเป็นแบบ ยาสารพัดประโยชน์จริงๆ มันสามารถใช้ ชโลมผิวได้ เพราะว่าในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีวิตามิน E สูงกว่าโลชั่นที่เราใช้อยู่เกือบ 30 เท่า ซึ่งฝนอ่านด้วยแบบตกใจอะมันก็ ฝนก็เลยว่า เอ้ย มันก็คงไม่อะไรมากมายมั้ง ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนดู เปลี่ยนจาก oil ที่ใช้มาเป็นน้ำมันมะพร้าว เพราะยังไงซะเราก็ใช้มันหมักผมเป็นประจำอยู่แล้ว ก็พอลองใช้ดูมันหอมอะค่ะ อย่างเนี้ยฝนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ มันหอมแบบเหมือนเป็นกลิ่นสปาค่ะ แล้วมันรู้สึกว่าผ่อนคลายอะแล้วมันหอมหอม หอมติดผิวนี่ยังหอมอยู่เลย หอมติดผิวจริง ก็เลยทาแทน oil ก็คือ ก่อนที่จะเช็ดตัวก็คือตัวยังเปียกๆอยู่ก็หยดน้ำมันมะพร้าวมา 2-3 หยดนะคะ ทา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 ที่ตัว แล้วก็เช็ดตัว เสร็จแล้วก็ถือมันออกมาอีกอ่ะใช้ไป2อย่างแล้วใช่ไหมคะ ใช้หมักผมแล้วก็ใช้เช็ดตัวไปแล้ว แล้วก็ถือมันออกมาจากห้องน้ำเอามาตั้ง พอ เรียบร้อยแล้ว เป่าผมให้พอหมาดๆแล้วก็ฉีดน้ำมันมะพร้าวชโลมไว้แทนเซรั่มบำรุงผมอะค่ะชโลมไว้แต่ว่าอย่าใส่เยอะฝนแนะนำว่าอย่าใส่เยอะ ใส่ประมาณสัก 2-3 หยด ก็พออย่าใส่เยอะ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันทำให้ ผมเนี่ยดูเปียกอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ผมต้องการให้ผมดำเงางาม สามารถใส่เยอะได้ แต่อย่าเยอะมาก จนทำให้หัวเปียก ก็ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ว่าใช้น้ำมันมะพร้าว ใส่ผมแล้ว ก็ พอกิจวัตรประจำวันของผู้หญิงเราก็คือแต่งหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็พอแต่งหน้าปุ๊บ การล้างเครื่องสำอางเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยาก ต้องใช้โทนเนอร์ ซึ่งฝนเองเนี่ยเป็นคนที่ใช้โทนเนอร์ไม่ได้เลย ก็คือฝนเป็นคนผิวผสมค่ะ แล้วก็หน้าเนี่ยเป็นกระ ผิวผสมหน้าเป็นกระ แล้วฝนเคยใช้โทนเนอร์อยู่ยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งฝนเลือกที่แบบว่า เลือกที่แบบว่าไม่แพ้สำหรับคนที่ไม่แพ้แล้วฝนเลือกดีแล้วค่ะ แต่ว่าทีนี้ พอฝนมาเช็ดได้สัก3วัน รู้สึกว่าสิวขึ้น สิวมันขึ้น แล้วก็ รู้สึกว่าสิวขึ้น แล้วฝนก็เลยต้องเลิกใช้โทนเนอร์ตัวนั้นไป จากนั้นก็ไม่ได้ใช้โทนเนอร์อีกเลย ซึ่งการที่ไม่ได้ใช้โทนเนอร์มันทำให้ฝนเนี่ยหน้าเป็นกระ ฝนเป็นกระมาตั้งแต่อายุ17 18 ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ แล้วก็พอฝนมาใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ใช้แทนโทนเนอร์ใช้เช็ด ซึ่งกระที่มันเคยแบบว่าเคยชัดๆอะค่ะ มันจางลงจางลงจนแบบว่าเกือบจะมองไม่เห็น ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยหน้าฝนเนี่ยดูไม่ได้เลย ถ้าตอนฝนยังมีรูปอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเห็นก็เข้ามาดูที่ Facebook ฝนได้ ก็ พอใช้โทนเนอร์เช็ดแทน ใช้ไอตัวขอโทษใช้เจ้าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเช็ดแทนโทนเนอร์เนี่ยรู้สึกว่าหน้ามันดีขึ้น แล้วสิวก็ไม่ค่อยเป็น ซึ่งฝนเป็นคนที่หน้าขาดสิวไม่ได้เลย ฝนจะต้องเป็นสิวทุกเดือน เดือนละแบบ เดือนละหลายๆเม็ดอะ ก็ไม่รู้ว่าจะดูแลไง เพราะว่าผิวผสมมันดูแลยาก ใครที่เป็นผิวผสมจะรู้ถึงปัญหาข้อนี้อะค่ะ ก็ฝนใช้ไอ้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยเช็ดหน้าแล้วกระมันจางลงเนี่ยนะคะมันฝนให้ดูเลยก็ได้ว่ามันจางลง แต่ว่ามันก็ยังเห็นอยู่ แต่มันจางลง แล้วก็พอใช้แทนโทนเนอร์ปุ๊บ มันก็ดีขึ้นจริงๆอะค่ะ หน้ามันก็ขาวขึ้น มันก็ใสขึ้น ก็เพื่อนๆก็ทักว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาดีจัง ก็บอกว่าใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ย ก็เมื่อก่อน ก็ถามว่าขวดเนี้ยมัน110บาท 100 มิลลิลิตร มันถูกไหม สำหรับฝนฝนถือว่าถูกมาก เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยฝนจะต้องซื้อทรีทเมนต์บำรุงผม ทรีทเมนต์เนี่ยมันก็ร้อยเป็นร้อยอะค่ะ แล้วก็ เซรั่มนี่ก็เป็นร้อยอีกเหมือนกัน เซรั่มแล้วก็โทนเนอร์ โทนเนอร์นี่ค่อนข้างจะแพง 200-300ได้ เพราะว่ามันต้องซื้อแบบที่ว่า สำหรับผิวหน้าที่แพ้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันแพง ซึ่งแล้วก็ไหนจะ oil ทาตัวอีกรวมๆกันแล้วเดือนหนึ่ง500-600สำหรับของพวกเนี้ย พอฝนได้น้ำมันมะพร้าวมา มันเหมือนเป็นของเล่นตัวใหม่อะค่ะ ฝนอย่างที่บอกว่าฝนถือขวดเดียวเนี่ย เอาเข้าห้องน้ำเอาออกมา เอาเข้าห้องน้ำเสร็จ เอาไปทาตัวเสร็จแล้วก็มาชโลมผม เสร็จแล้วก็มาเช็ดหน้า เสร็จแล้ว ก็มาหมักผม มันได้ทุกอย่างมัน cover แล้วมันดีมากจากที่ว่าเคยเสียเดือนละ 500-600 ตอนนี้ก็เหลือแค่เดือนละ100คือมันประหยัดลงไปได้อีกสำหรับค่าเครื่องสำอางก็เอาค่าเครื่องสำอางไปทำอย่างอื่นได้อีก ก็ผมรู้สึกว่ามันดีแล้วมันก็ง่าย มันง่ายมาก อย่างที่บอกว่า น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยมันเป็นน้ำมันบริสุทธิ์ มันเป็นไขมันดีที่ร่างกายต้องการ ถ้าเรารับประทานเนี่ยมันจะช่วยให้ เราเนี่ยไขมันที่เข้าไปในร่างกายเนี่ยมันเป็นไขมันที่ ร่างกายต้องการดูดซึมง่ายไม่ตกค้างเหมือนพวกน้ำมันปาล์มอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งถ้า อีกสักประมาณสัญญาแล้วว่าอีกสักประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยฝนจะต้องกินมันให้ได้ คือตอนนี้ฝนยัง ทำใจกินมันไม่ได้เพราะมันก็เหมือนน้ำมันทั่วๆไปใช่ไหมคะ ยอมรับเลยว่ายังทำใจกินมันไม่ได้ก็คือใช้บำรุงผมบำรุงผิวบำรุงหน้าไปก่อน ถ้า ฝนตัดสินใจกินมันได้เมื่อไหร่ฝนจะมารีวิวให้ดู หรือว่าใครที่ เคยรับประทานเคยกินแล้วมีผลเสียหรือว่ามีผลร้ายยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ แต่จากที่ฝนศึกษามานะคะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยแทบจะไม่มีผลเสียอะไรเลย มีแต่ผลดีแล้วไม่ใช่ดีธรรมดาดีมาก ก่อนที่ฝนจะตัดสินใจเอามันมาขายเนี่ยนะคะฝนลองใช้เองทุกอย่าง คืออย่างที่บอกว่าฝนเป็นคนผิวแพ้ง่ายใช้อะไรก็แพ้ แต่ว่าพอฝนตัดสินใจว่าจะลองมาขายดู เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ย มีปัญหาเหมือนฝนหลายๆคนฝนก็ต้องลองใช้ดู ลองใช้ทั้งผม ทั้งผิว ทั้งหน้า แล้วฝนรู้สึกว่ามันดี ดีมากๆ ก็เลยตัดสินใจเอามาขาย แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะก็น้ำมันมะพร้าวขวดนี้ 100 มิลลิลิตร ฝนขายอยู่ที่110 บาท ก็ถ้าตามท้องตลาดเนี่ยมันอยู่ที่ราคา 130 ถึง 160 บาทเลยทีเดียวนะคะ ที่ฝนไปเช็คดูราคามา ก็คือประเด็นคือว่าน้าฝนทำเอง แล้วฝน เอามาจากเกาะพะงัน พูดกันตรงๆเลยต้นทุนมันอยู่ที่ 95 บาท แล้วรวมค่าส่งอีก ค่าส่งที่น้าส่งมาให้ฝนจากเกาะพะงันนะคะ มันก็อยู่ที่ขวดละ100 แล้วฝนขาย 110 บาท ขอกำไร 10 บาทแล้วกันนะ ขอ 10 บาทที่ขาย ก็ถ้าซื้อตามท้องตลาดไหนจะต้องสั่งอินเทอร์เน็ต ไหนจะต้องค่าส่งอีก แล้วก็คือ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สั่งซื้อมาได้ที่ Facebook ของฝนนะคะ หรือว่า คอมเมนต์มาได้ ยังไงก็ ฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับสรรพคุณน้ำมันมะพร้าว ใครที่ยังไม่ได้ใช้หรือว่ายังไม่ได้เริ่มใช้ลองซะนะคะ ลองใช้ดูแล้วคุณจะรู้ว่าน้ำมันมะพร้าวมีสรรพคุณ108จริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม ใครที่ สนใจนะคะก็ ลองศึกษาดูก่อนก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งเชื่อฝนมาก เพราะว่าทีแรกฝนก็ไม่ได้เชื่อใคร ก็ศึกษาเอง ก็ลองใช้เอง ทดลองใช้เอง แต่ว่ามันดีจริงๆ มันดีจริงๆค่ะ ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะคะ